ขอรูปนี้ชัดๆหน่อยดิ
ใช่ป่ะ
ไบร์ท ถือไอติมขอรูปนี้ชัดเห็นสิ่งนั่นเลยเอออย่าบังอย่ามือเอามือบังดิถือ
ใช่แต่หมายถึงว่า
หันออก
คู่ใช่ป่ะ
เออเห็นทั้งตัวนั่นแหละ
ได้ได้
เนี่ยเหรอ
อย่าบังนี่พี่โชคเขาจะอยากเห็น
มีอะไรอ่ะ
เออมันมีอะไรกับไอติมเนี่ย
ส่งรูปมาให้ดู ใส่แล้วฉีดหมดแล้ว แปลดิไปเล่นข้างแปลมาดิ
ไปฉีดบอกรถดิล้าง
ปอร์เช่
ล้างบ้างไปบอกผมดิให้ล้างบ้างผมเขียน
อ๋อ แหมเห็นปอร์เช่ปะ
นี่ไงมาแล้วปอร์เช่
มีข้างในอีก3 ขวด กินให้หมดนะ
เฮ้ยมันห้ามส่งวันละกี่ขวดนะ
10ไม่เกิน10 ฝา
เหรอ
แล้วเก็บฝาไว้ด้วย
แล้วเก็บฝาด้วยนะพี่
ทิ้ง
ไม่ใช่เก็บฝาไหนถูไม่รู้นะ
ฝาทิ้งมันก็ไม่ได้
เมื่อวานนู้นแกะหมดเลยนะ ส่งแล้วก็เสียบไว้เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าต้องเก็บฝา
วันนี้เนื้อประกาศเนาะ
มันถึงไม่ได้ไง
โปรเช่เมื่อวานไหม
วันนี้
10
2,000
ทุกวันที่10
วันนี้
วันนี้11ใช่แล้วก็เดือนหน้า12
11 11
11เดือนหน้า
12เดือนหน้า
เดือนหน้า12
อ๋อ
จะไล่เป็น10 11 12
เขาให้ส่งมา
ไม่หมดอย่างนั้นนะ
ส่งมาประกาศทีหลังเลยใช่ไหม
ดูเน้นนะ
ดูว่าเน้นว่าจะแกล้งเพื่อนข้างบน
ถ่ายเป็นทุกคน
น้ำแดง
เออเลยรวม
เติมน้ำแดง
ใจน้อง
พี่เดียว
พี่น้องก็นั่งยองๆ
ยังก็รอถ่ายคลิปอยู่ เน็ต พี่ไบร์ทเน็ตรอถ่ายคลิปให้ไป
ได้ได้
ร้อนไหมอะเข้าไหมอะร้อน
ไม่น้องกำลังถ่ายอยู่
เย็นมากเลยนะ